พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึงเมื่อครารับศีลล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รัก กษัตริย์ดาวิดและชนอิสราเอลมีความยินดีที่ได้นำหีบพันธสัญญากลับคืนมา ดาวิดได้จัดการสรรเสริญพระเจ้าอย่างยิ่งใหญ่ มีการถวายเครื่องบูชาและเต้นรำสุดกำลัง เพื่อแสดงออกถึงความยินดีอย่างเต็มเปี่ยม เหตุการณ์ทั้งหมดสะท้อนว่าการได้อยู่ใกล้ชิดพระเจ้าทำให้เป็นสุข ดังที่ดาวิดและชนอิสราเอลนำหีบพันธสัญญามาไว้ใกล้ตน คริสตชนจึงต้องแสวงหาพระเจ้าเสมอ เพื่อพระองค์จะเสด็จมาประทับกับเราและนำเราสู่ความสุขกับพระองค์ หีบพันธสัญญานี้มีแผ่นศิลาแห่งพระบัญญัติที่พระเจ้าทรงประทานแก่โมเสส และในสมัยโมเสสเขาจะเข้าเฝ้าพระเจ้าที่นี่ ชนอิสราเอลจึงเชื่อมั่นเมื่อมีหีบพันธสัญญา คริสตชนที่ได้อยู่ใกล้พระเยซูเจ้าด้วยความเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นศิลาหัวมุม ก็จะได้รับการปกป้องและเป็นสุขเช่นกัน ดังพระวาจาที่ว่า เราเลือกศิลาประเสริฐและวางไว้ในนครสิโยนเป็นศิลาหัวมุม ทุกคนที่มีความเชื่อในศิลานี้จะไม่ต้องอับอายเลย สำหรับท่านผู้มีความเชื่อ ศิลานี้จึงมีค่าประเสริฐ มีอยู่ในบทจดหมายนักบุญเปโตรฉบับที่1บทที่2ข้อ6และข้อ7คริสตชนจึงต้องถวายสรรเสริญบูชาพระเจ้าอย่างดีที่สุด ภาพการนำหีบพันธสัญญาเข้ามาประดิษฐานไว้ในที่กำหนด และมีการมอบถวายเครื่องบูชาและสารติบูชา เตือนใจให้เราเริ่มต้นทุกอย่างโดยมองที่พระเจ้า มีความหมั่นเพียรในการแสวงหาสันติสุขในพระองค์ โดยสิ่งที่เราทำนั้นต้องออกมาจากใจจริง เหมือนการทำคารวกิจต่างๆของดาวิด เราต้องเริ่มต้นด้วยการสำนึกถึงบาป และมีความเชื่อในการที่พระเยซูเจ้า ทรงหลั่งพระโลหิตถวายเป็นพระบูชาเพื่อช่วยมนุษย์ให้รอดพ้น การกระทำอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องเลียนแบบดาวิดก็คือ การไม่ทำการสรรเสริญพระเจ้าเพียงคนเดียว เพราะทุกครั้งที่ดาวิดได้สรรเสริญพระเจ้าไม่ว่าจะเป็นกิจการใด เขาจะนำให้คนทั้งหลายรอบตัวเขาได้มีส่วนร่วมในกิจการนั้นด้วย ในครั้งนี้กษัตริย์ดาวิดทรงอวยพรประชากรในพระนามของพระเจ้า และประทานอาหารแก่ประชาชน คริสตชนจึงต้องเห็นว่า เราต้องไม่เพียงแค่ปฏิบัติเรื่องศาสนาเท่านั้น แต่เราทั้งหลายโดยเฉพาะพระสงฆ์และนักบวชยังต้องรู้จักภาวนาขอพรสำหรับผู้อื่น และมีการบริจาคทั้งสิ่งของที่เรามีความสามารถหรือศักยภาพของเรา เพื่อช่วยเหลือผู้คนและทำกิจการดีด้วย เพราะสิ่งนี้เป็นหน้าที่ของการอภิบาลดูแลกัน วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอให้เราทุกคนได้รู้ถึงสิ่งที่ต้องทำทั้งหน้าที่ต่อพระเจ้าและผู้คนรอบข้างอย่างดีสุดความสามารถ
โปรดปรงข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ และชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึง เมื่อข้ารับสิ่งเหล่านั้น ครั้นชีวาหันมาถึงบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์จากบาปของข้าเถิด